สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง FDMA รากฐานสำคัญของการสื่อสารไร้สาย ที่พัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงเทคโนโลยี ห้าจี และโครงข่ายใยแก้วนำแสงในปัจจุบัน ไปดูกันว่าเทคโนโลยีนี้เปลี่ยนโลกการสื่อสารของเราได้อย่างไรครับ
ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะพูดพร้อมกันผ่านไมโครโฟนตัวเดียว ผลที่ได้คือความวุ่นวาย และสัญญาณที่ตีกันยุ่งเหยิง เพราะทรัพยากรคลื่นความถี่มีจำกัด แต่ความต้องการใช้งานนั้นไร้ขีดจำกัด คำถามคือ เราจะจัดสรรพื้นที่นี้ให้ทุกคนใช้งานพร้อมกันได้อย่างไร โดยไม่รบกวนกัน คำตอบคือ FDMA หรือ Frequency Division Multiple Access ครับ ให้นึกถึงถนนไฮเวย์หลายเลน FDMA คือการแบ่งคลื่นความถี่ทั้งหมด ออกเป็นเลนส่วนตัวเล็กๆ หลายเลน เพื่อจัดสรรให้ผู้ใช้แต่ละคนมีช่องทางของตัวเองทำให้สื่อสารได้ต่อเนื่องและไร้การรบกวนครับ กลไกของมันประกอบด้วย สาม ส่วนหลักครับ หนึ่ง. คือ Spectrum Division หรือการหั่นคลื่นความถี่ออกเป็นช่องย่อย สอง. คือ Channel Allocation มอบเลนเฉพาะให้ผู้ใช้แต่ละราย และ สาม. คือ Simultaneous Use ที่ทำให้ทุกคนสามารถส่งข้อมูลได้พร้อมกันในช่องของตัวเองอย่างอิสระครับ
แต่เพื่อความชัวร์ว่าสัญญาณจะไม่ล้นไปทับกัน ระหว่างแต่ละเลนจะมีช่วงความถี่ว่างๆ ที่เรียกว่า guard bands ทำหน้าที่เป็นกันชน เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวน หรือ cross talk ช่วยรักษาความคมชัดของการสื่อสารให้ดีที่สุดครับ
ในโลกของการสื่อสาร FDMA ไม่ได้อยู่ลำพังครับ มันคือหนึ่งใน สาม เทคนิคพื้นฐาน ร่วมกับ TDMA ที่แบ่งทรัพยากรด้วยเวลา และ CDMA ที่ใช้การแบ่งด้วยรหัสเฉพาะ ซึ่งแต่ละแบบก็มีจุดเด่นในการแก้ปัญหาที่ต่างกันไป ถ้ามาดูตารางเปรียบเทียบชัดๆ จะเห็นว่า FDMA เน้นแบ่งตามความถี่ มีความซับซ้อนต่ำ และเป็นพื้นฐานของระบบอนาล็อก อย่างวิทยุ AM FM หรือมือถือยุค หนึ่งจี ในขณะที่ TDMA และ CDMA จะเริ่มนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ในยุค สองจี และ สามจี ตามลำดับครับ
แม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้น แต่หลักการ FDMA ยังอยู่รอบตัวเราเสมอครับ ทั้งในการสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ใช้ช่องความถี่ต่างกัน วิทยุและโทรทัศน์ที่เราคุ้นเคย ไปจนถึงระบบเคเบิลทีวีที่แบ่งช่องสัญญาณในสายโคแอกเชียลครับ
ก้าวต่อไปของประสิทธิภาพคือ OFDMA ครับ ซึ่งถูกใช้ใน สี่จี LTE และ ห้าจี โดยเปลี่ยนจากการแบ่งช่องเฉยๆ มาเป็นการใช้คลื่นพาหะย่อยที่ตั้งฉากกันทำให้สเปกตรัมซ้อนทับกันได้พอดี โดยไม่ต้องมีguard bands ช่วยให้ใช้พื้นที่ความถี่ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นมหาศาลครับ
ท้ายที่สุด หลักการเดียวกันนี้ยังถูกนำไปใช้ในระบบใยแก้วนำแสงที่เรียกว่า W D M ครับ เป็นการส่งข้อมูลหลายชุดพร้อมกันผ่านไฟเบอร์เส้นเดียว โดยใช้แสงคนละสี หรือคนละความยาวคลื่น เปรียบเสมือน F D M A สำหรับแสงนั่นเอง ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการส่งข้อมูลได้อย่างมหาศาล ในโลกยุคดิจิทัลครับ เบื้องหลังความสำเร็จของเทคโนโลยี W D M คือฮาร์ดแวร์ที่มีความเสถียรสูงอย่าง Optical Transceivers ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ทำหน้าที่สำคัญในการแปลงสัญญาณไฟฟ้า ระหว่างคอมพิวเตอร์ ให้กลายเป็นสัญญาณแสง เพื่อส่งผ่านสายไฟเบอร์ โดยเฉพาะโมดูลแบบ D W D M ที่ต้องคุมความยาวคลื่นแสงให้แม่นยำที่สุด เพื่อป้องกันการรบกวนกันในโดเมน Optical นั่นเองครับ
ทำไม F D M A ถึงยังสำคัญ คำตอบอยู่ที่จุดแข็งของความเรียบง่ายครับ หนึ่ง คือ simplicity มันติดตั้งและจัดการง่าย ไม่ต้องพึ่งพาการประมวลผลดิจิทัลที่ซับซ้อน สอง คือ low latency เนื่องจากการสื่อสารเป็นแบบช่องสัญญาณต่อเนื่อง ไม่ต้องรอคิวหรือรอสล็อตเวลา ทำให้ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ และ สาม คือ reliability การมีช่องสัญญาณเฉพาะตัวช่วยลดการรบกวนระหว่างผู้ใช้ ทำให้ระบบมีความเสถียรสูงมากครับ
อย่างไรก็ตาม F D M A ก็มีข้อจำกัดที่ต้องแลกมาครับ อย่างแรกคือ ประสิทธิภาพการใช้สเปกตรัม หากช่องที่จัดสรรไว้ไม่มีการส่งข้อมูล ช่องนั้นจะถูกปล่อยว่างทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ถัดมาคือ ขีดจำกัดในการขยายระบบจำนวนผู้ใช้จะถูกจำกัดตายตัวตามจำนวนช่องความถี่ที่มีอยู่ สุดท้ายคือ ต้นทุนจาก guard bands พื้นที่กันชนที่ต้องเว้นไว้เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวน คือทรัพยากรที่เสียไปโดยไม่ได้ใช้ส่งข้อมูลจริงครับ สุดท้ายนี้ แม้ F D M A จะดูเหมือนเทคโนโลยีจากอดีต แต่มันคือพิมพ์เขียวสำคัญที่วางรากฐานให้กับการสื่อสารยุคใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือยุคแรกเริ่ม พัฒนามาสู่เครือข่าย ห้าจี ไปจนถึงการเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วสูงใน Data Center ระดับโลก การเข้าใจ F D M A จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจวิวัฒนาการ และอนาคตของการเชื่อมต่อในโลกดิจิทัลได้อย่างถ่องแท้ครับ